อย่าหลุดปากความลับของคุณให้ใครรู้เด็ดขาด ในโลกที่การแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวเป็นเรื่องปกติ และโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่เปิดกว้างสำหรับการแสดงออก ความคิดที่ว่า ความลับคือเรื่องส่วนตัวที่ต้องเก็บไว้ อาจฟังดูเป็นเรื่องล้าสมัยไปเสียแล้ว แต่แท้จริงแล้ว การรักษาความลับในบางเรื่องราว คือหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในการปกป้องตัวเอง และอนาคตการพูดน้อยลงและฟังมากขึ้น ไม่เพียงแต่แสดงถึงความรอบคอบและปัญญา แต่ยังเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง บทความนี้จะเจาะลึกถึงเหตุผลสำคัญที่คุณไม่ควรหลุดปากความลับของตัวเองให้ใครรู้โดยไม่จำเป็น เพื่อให้คุณตระหนักถึงพลังของความเงียบ และสามารถใช้มันเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับชีวิตของคุณ 1. เพื่อปกป้องความฝันและเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณมีความฝันหรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การบอกเล่าให้คนอื่นรู้ก่อนที่คุณจะลงมือทำอย่างจริงจัง อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แม้ว่าความตั้งใจของคุณจะบริสุทธิ์ แต่ความคิดเห็นจากคนรอบข้างอาจสร้างความสงสัย ความกังวล หรือแม้แต่บั่นทอนกำลังใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือบางคนอาจจะให้คำแนะนำที่ทำให้คุณหลงทาง การที่ความคิดของคุณยังคงอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว จะช่วยให้คุณสามารถทุ่มเท และลงมือทำได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางคิดจากภายนอก ปล่อยให้ความสำเร็จเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของคุณ และปล่อยให้การกระทำเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของคุณ 2. เพื่อปกป้องความสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ การเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ในระยะยาว เมื่อคุณเปิดเผยเรื่องราวที่ละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือปัญหาทางการเงิน คุณกำลังมอบอำนาจให้คนอื่นตัดสินคุณ และใช้ข้อมูลนั้นเป็นอาวุธในการทำร้ายคุณในอนาคตได้ การรักษาเรื่องราวเหล่านี้ให้เป็นความลับ จะช่วยให้คุณสามารถควบคุม narrative ของชีวิตคุณได้ด้วยตัวเอง และช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการตัดสินของผู้อื่น การไม่บอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวที่ไม่จำเป็น ยังช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพ และความไว้วางใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง แทนที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของการแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว 3. เพื่อรักษาความได้เปรียบในการแข่งขัน ในโลกธุรกิจและการทำงาน ข้อมูลคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด การเปิดเผยแผนการทำงาน กลยุทธ์ทางธุรกิจ หรือแม้แต่ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนเวลาอันควร อาจทำให้คุณเสียเปรียบในการแข่งขันได้อย่างง่ายดาย เมื่อคู่แข่งรู้ถึงแผนของคุณ พวกเขาก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัว หรือโจมตีจุดอ่อนของคุณได้ทันที การเก็บข้อมูลสำคัญเหล่านี้ไว้เป็นความลับจนถึงเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถรักษาความได้เปรียบเหนือคนอื่นในตลาดได้ การฝึกฝนความเงียบจึงเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจและการทำงาน
4. เพื่อสร้างความเคารพและความน่าเชื่อถือ คนที่สามารถเก็บความลับของตนเองและของคนอื่นได้ มักจะได้รับการยกย่อง เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และมีความรอบคอบ การพูดน้อยลงแต่กระทำมากขึ้น จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ และความสามารถให้กับคุณ เมื่อคุณไม่เปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับตัวเอง คนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง และน่าค้นหา และจะให้ความเคารพในตัวคุณมากขึ้น ความน่าเชื่อถือนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่า และไม่สามารถซื้อขายได้ และมันจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิตที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน 5. เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและพื้นที่ส่วนตัว ในยุคที่ข้อมูลส่วนตัวถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหลายรูปแบบ การปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง การเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน เบอร์โทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งความเห็นทางการเมืองของคุณ อาจทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางไซเบอร์ หรือการถูกนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด การฝึกฝนการไม่พูดถึงเรื่องราวส่วนตัวโดยไม่จำเป็น จึงเป็นเหมือนการสร้างกำแพงป้องกัน ที่จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนตัวของคุณได้ และช่วยปกป้องคุณจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็นในโลกดิจิทัล 6. เพื่อป้องกันความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ในบางครั้งการเปิดเผยความลับของคนอื่น หรือการพูดถึงปัญหาของตัวเองให้คนอื่นรู้ อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นได้ การไม่พูดถึงเรื่องราวส่วนตัวของคนอื่น จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และยังช่วยปกป้องคุณจากความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต การเป็นคนที่ไม่พูดถึงเรื่องของคนอื่น และไม่นำเรื่องของตัวเองไปให้คนอื่นตัดสิน จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ และความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง และยังช่วยสร้างความสงบสุขให้กับชีวิตของคุณ 7. เพื่อเพิ่มพลังอำนาจและความได้เปรียบทางสังคม คนที่พูดน้อยกว่ามักจะมีความได้เปรียบทางสังคมมากกว่า เพราะพวกเขาสามารถรับฟังข้อมูลจากผู้อื่นได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลของตัวเอง การรู้ข้อมูลของผู้อื่นมากกว่าที่คนอื่นรู้เรื่องของคุณ จะช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น และยังช่วยสร้างความได้เปรียบทางสังคมให้กับคุณอย่างคาดไม่ถึง ความเงียบจึงเป็นมากกว่าแค่การไม่พูด แต่คือการใช้ข้อมูลอย่างมีปัญญา และใช้มันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างชาญฉลาด 8. เพื่อป้องกันการถูกเอาเปรียบทางการเงิน การเปิดเผยข้อมูลทางการเงินส่วนตัว เช่น รายได้ เงินออม หรือหนี้สิน คือการเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบที่ไม่พึงประสงค์ การพูดถึงสถานะทางการเงินของคุณ อาจทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายของการถูกขอความช่วยเหลือที่ไม่จำเป็น การถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือแม้แต่การถูกเอาเปรียบจากคนใกล้ชิด ที่เห็นโอกาสในการใช้ประโยชน์จากคุณ การรักษาเรื่องเงินให้เป็นความลับ จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการตัดสินใจทางการเงินของคุณได้อย่างเต็มที่ และช่วยปกป้องคุณจากความสัมพันธ์ที่ไม่บริสุทธิ์ใจ 9. เพื่อรักษาความสงบและสันติภายใน การพูดถึงปัญหาหรือเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนซ้ำๆ ไม่เพียงแต่เป็นการให้พลังงานกับความรู้สึกเชิงลบ แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในความทุกข์ของคุณ เมื่อคุณแบ่งปันความลับหรือปัญหาให้คนอื่นรู้ คุณกำลังสร้างความคาดหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจ เห็นใจ หรือแม้แต่ช่วยเหลือ ซึ่งหากความคาดหวังนั้นไม่เป็นจริง ก็จะนำไปสู่ความผิดหวังและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้กับตัวเอง และใช้เวลาในการทำความเข้าใจ และจัดการกับมันอย่างเงียบๆ จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความสงบและสันติภายในได้มากขึ้น และยังเป็นการฝึกฝนให้คุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างแท้จริงด้วย 10. เพื่อคงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและความเป็นส่วนตัว การเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวบางอย่างที่ละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักในอดีต ความผิดพลาดที่เคยทำ หรือความรู้สึกที่เปราะบาง อาจทำให้คุณรู้สึกเสียศักดิ์ศรี และทำให้คนอื่นมองคุณในมุมที่แตกต่างไปจากเดิม การไม่พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้โดยไม่จำเป็น คือการแสดงออกถึงความเคารพในตัวคุณเอง และเป็นการคงไว้ซึ่งความเป็นส่วนตัวที่คุณสมควรได้รับในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การรักษาความเป็นส่วนตัวไม่ได้เป็นการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก แต่คือการสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างโลกภายในของคุณและโลกภายนอก เพื่อปกป้องตัวคุณเองจากอิทธิพลที่ไม่พึงประสงค์ และยังช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีอีกด้วย 11. เพื่อควบคุมการเล่าเรื่องและสร้างตัวตนตามที่คุณต้องการ ในยุคที่การสร้างตัวตนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การที่คุณเปิดเผยความลับมากเกินไป อาจทำให้คุณสูญเสียการควบคุม narrative ในชีวิตของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้คนอื่นฟัง คุณกำลังมอบอำนาจให้พวกเขาตีความและเล่าต่อในแบบที่พวกเขาเข้าใจ ซึ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ การเก็บความลับบางอย่างไว้กับตัวเอง จะช่วยให้คุณสามารถควบคุม narrative ของชีวิตคุณได้ด้วยตัวเอง คุณสามารถเลือกที่จะเปิดเผยเฉพาะข้อมูลที่คุณต้องการให้คนอื่นรู้ และสามารถสร้างตัวตนที่คุณต้องการให้คนอื่นมองเห็นได้อย่างมีสติและรอบคอบ ความเงียบจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างและรักษาสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริง การฝึกฝนความเงียบ และการไม่หลุดปากความลับของคุณให้ใครรู้โดยไม่จำเป็นจึงไม่ใช่เรื่องของการเป็นคน เย็นชาหรือเก็บตัว แต่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในการปกป้องตัวเอง และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน การพูดน้อยลง แต่กระทำมากขึ้น จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ด้วยตัวเอง สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง และยังช่วยให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่จำเป็น จงเชื่อในพลังของความเงียบ และใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดี